ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ มาร์คัส แรชฟอร์ดตะบัน ราเฟลวารานคุมหลัง ส่องไลน์อัพแมนยูบูวิลล่า เอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดมีเกมหนักรออยู่ในวัน Boxing Day วันอังคารที่ 26 ธันวาคมนี้ กับการคุมทีมลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกต้อนรับแอสตันวิลล่าทีมอันดับ 3 ของตาราง จากการลงสนามนัดล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแมนยูไนเต็ดออกไปแพ้เวสต์แฮม 2-0 โดยเสียประตูให้กับจารอดโบเว่นกับโมฮัมเหม็ดคูดุสในครึ่งหลัง จากความปราชัยที่มีต่อขุนค้อนทำให้ผีแดงยิงประตูไม่ได้ 4 เกมติดต่อกันเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ฤดูใบไม้ผลิปี 1992 เรายิงประตูไม่ได้ประตูแรกมีความหมายมาก ผมคิดว่าเราคุมเกมได้โดยไม่เปิดโอกาสให้เวสต์แฮมมากมายนัก กุนซือดัตเอ่ยหลังเกมที่ลอนดอนสเตเดียม เราสร้างโอกาสที่ดีได้ 3 หน แต่เราคว้าเอาไว้ไม่ได้ เราเสียสมาธิไปพักเดียว และเราเสียประตูจนแพ้ เรามีปัญหามากมาย เรามีนักเตะบาดเจ็บหลายราย แต่นักเตะที่ได้ลงสนามดีพอที่จะพาทีมชนะได้ เราต้องทำให้แน่ใจว่ามีความเด็ดขาดในการจบสกอร์ หลังแพ้ขุนค้อนแบบดูไม่จืดมั่นใจได้เลยว่าเทนฮากจะ rotation ทีมอีกตามเคย โดย 11 นักเตะปีศาจแดงที่จะต่อกรกับสิงห์ผงาด มีแนวโน้มว่าจะมีโฉมหน้าดังนี้ ผู้รักษาประตูอองเดโอนาน่าผู้รักษาประตูทีมชาติแคเมรูนจะได้เฝ้าเสาต่อจนกว่าจะผละไปสู้ศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นในเดือนหน้า ซึ่งถึงขณะนี้ยังไม่ชัดเจนแบบ 100% ว่าเจ้าตัวจะตอบตกลงติดธงในทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวหรือไม่ กองหลังอารอน วาน-บิสซาก้า จอห์นนี่ อีแวนส์ ราเฟลวาราน ลุค ชอว์ ดิโก้ ดาโลพลาดเกมบู๊กับเวสต์แฮมเนื่องจากติดโทษแบน และทำให้วาน-บิสซาก้าได้ลงสนามโดยในรอบ 18 เดือนที่ผ่านมา ทั้งคู่แข่งกันแย่งตำแหน่ง 11 คนแรก ภายใต้บทบาทแบ็คขวาชนิดใครดีใครอยู่ แต่สำหรับเกมนี้เชื่อว่าเทนฮากจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกับตำแหน่งแบ็คซ้าย ในส่วนของคู่เซนเตอร์ฮาฟวิลลี่ กอมบาล่าดาวรุ่งซึ่งได้ประเดิมสนามในเกมฉากกับเดอะแฮมเมอร์โชว์ฟอร์มได้ดีเกินคาด แม้แมนยูไนเต็ดจะเป็นฝ่ายปราชัย แต่ในเมื่อวารานมีแววหายป่วยก็เป็นเรื่องปกติที่เซนเตอร์ฮาฟเฟรนช์แมนจะทวงตำแหน่งตัวจริงคืนมาเพื่อเป็นคู่ค้าของอีแวนส์เหมือนในเกมวันแดงเดือด กองกลางโซฟิยานอัมราบัต สกอตแม็กโทมิเน บรูโน่ แฟร์นัน เทนฮากจะเปลี่ยนโผแผงกลางค่อนข้างแน่โดยเฉพาะคอบบี้ไมนูมิดฟิลด์ดาวรุ่งซึ่งมีผลงานที่ดีในเกมล่าสุดแต่ก่อความผิดพลาดจนทำให้ทีมเสียประตูให้เวสต์แฮมจึงน่าจะหลุดโผตัวจริงเพื่อให้เจ้าตัวกลับไปทบทวนข้อผิดพลาดและเรียกความมั่นใจกลับคืนมา ฉะนั้นแล้วอัมราบัตกองกลางคู่บนของนายดัชจะได้กลับมาลงสนามอีกหนเพื่อผนึกกำลังกับแฟร์นันและแม็กโทมิเนสองกองกลางตัวหลักในระยะนี้เนื่องจากเมสันเมาท์กับกาเซมิโร่ยังไม่พร้อมคัมแบ็กขณะที่คริสเตียนเอริกเซนน่าจะยังเป็นได้แค่ตัวสำรองตามเดิม กองหน้ามาคัส แรชฟอร์ด ราสมุส ฮอยลุน อเลฮันโด การ์นาโชการทำประตูเป็นสิ่งที่เทนฮากต้องการมากที่สุดในเวลานี้เนื่องจากบรรดากองหน้านัดกันเท้าบอดโดยพร้อมเพรียงและหากทีมทำประตูไม่ได้ก็จะเป็นเรื่องยากที่จะคว้าชัยชนะ ในเกมเมื่อวันเสาร์แรชฟอร์ดได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองแทนฮอยลุนซึ่งเทนฮากเผยว่าเปลี่ยนตัวออกเนื่องจากดาวยิงทีมชาติเดนมาร์กมีอาการป่วยอีกทั้งทีมมีเกมให้ลงเล่นอย่างถี่ยิบในช่วงเทศกาล กระนั้นก็ดีคาดว่าเกมนี้เทนฮากจะขอพึ่งพาแรชฟอร์ดอีกหนแต่จะเป็นในฐานะตัวริมเส้นเนื่องจากหัวหอกเดนน่าจะฟิตพอลงบูได้เพื่อพยายามปลุกปั้นให้เขาสอยตะข่ายเม็ดแรกในพรีเมียร์ลีกให้กับสโมสร สำหรับอันโตนี่ปีกขวาทีมชาติบราซิลซึ่งซีซั่นนี้ฟอร์มเหลวแหลกสุดขีดทั้งยิงประตูไม่ได้และไม่มีแอสซิสต์แถมผลงานเฉพาะตัวก็ดูไม่จืดจะโดน drop ชัวร์โดยการ์นาโชซึ่งชั่วโมงนี้ทีมพอจะฝากผีฝากไข้ได้มากที่สุดและการหาโอกาสทะลุไปยิงประตูได้มากกว่าใครในทีมจะได้ลงเล่นต่ออีกเกมอย่างแน่นอน หลังพิงฝาเอริค เทนฮากเร้าทุกคนรวมพลังกู้วิกฤตเอริค เทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวว่าทุกคนในทีมจำเป็นต้องรวมพลังกันเพื่อกอบกู้สถานการณ์ของทีมให้ได้หลังจากตอนนี้ปีศาจแดงทำผลงานได้ย่ำแย่ ตอนจบฤดูกาลที่แล้วแมนเต็ดเคยดูมีความหวังว่าจะกลับมาเป็นทีมที่แข็งแกร่งได้แต่กลับกลายเป็นว่าในซีซั่นนี้พวกเขาโชว์ฟอร์มได้เลวร้ายจนทำให้เทนฮากเจอกับความกดดันอย่างหนัก กุนซือชาวดัตช์เผยว่าเรารู้ดีว่ามาตรฐานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นยังไงเราต้องชนะร่วมกันในฐานะทีมให้ได้ผมต้องรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้นนักเตะเองก็ต้องรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้นทุกคนต้องทุ่มเท 100% ในส่วนที่เรารับผิดชอบ ในทุกนัดนักเตะแต่ละคนต้องยกระดับการเล่นขึ้นมาให้ได้บางทีในช่วงเวลาแบบนี้คุณอาจจะคาดหวังผลงานที่ดีจากนักเตะที่เป็นระดับซีเนียร์มากกว่าพวกดาวรุ่งแต่ถ้าคุณเก่งพอแล้วนะมันก็ถือว่าคุณแก่พอเหมือนกันหมายถึงถ้าอายุน้อยแต่มีฝีเท้าดีก็หมายความว่าควรจะช่วยทีมได้เราต้องสู้ไปด้วยกันมันไม่สำคัญว่าคุณจะมีอายุเท่าไหร่เราจะต้องใช้ทีมที่จะช่วยเก็บชัยชนะให้เราได้ เอริค เทนฮากเทรนเนอร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงชื่นชมวิลลี่ ความบาล่ากองหลังดาวรุ่งหลังจากทำผลงานได้น่าประทับใจในเกมแพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ด เซ็นเตอร์แบ็กวัย 19 ปีได้รับโอกาสประเดิมสนามให้ชุดใหญ่ของปีศาจแดงแบบเซอร์ไพรส์โดยจับคู่กับจอห์นนี่ อีแวนส์หลังจากราฟาเอล วารานมีอาการป่วยก่อนเกม แม้ว่าเขาไม่สามารถช่วยให้ทีมเก็บคลีนชีทและแพ้ไปในที่สุดแต่เทนฮากยอมรับว่าประทับใจในฝีเท้าแข้งรายนี้ ใช่เรามีเซนเตอร์แบ็ก5คนเมื่อสตาร์ทฤดูกาลวันนี้เราขาด 3-4 คนที่ป่วยหรือบาดเจ็บแล้วคุณก็ต้องสลับตำแหน่งในทีมแต่เขาสร้างความประทับใจที่ดีในการฝึกซ้อมและระหว่างเกมของทีม U21 เทนฮากกล่าว ดังนั้นเราจึงตัดสินใจส่งเขาลงเล่นผมคิดว่าเขาได้แสดงให้เห็นแล้วว่ามีความสามารถผมคิดว่าผลงานของเขาแข็งแกร่งมากคุณเห็นได้ว่าเขาจะมีอนาคตที่สดใส แน่นอนว่าเขาต้องทำงานอย่างหนักแต่คุณเห็นได้ถึงศักยภาพและผมคิดว่าเราพอใจมากๆกับผลงานของเขา ยังสำคัญ ETS Firm ไร้แผนขายมาร์คยาวมกราคมนี้ เอริค เทนฮากเทรนเนอร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่าอองโตนี่มาร์คยาวจะยังคงอยู่ค้าแข่งกับสโมสรต่อไปจนจบฤดูกาลเป็นอย่างน้อยมาร์คยาวโดนวิจารณ์อย่างหนักจากผลงานที่น่าผิดหวังโดยเทนฮากยืนยันว่าหอกชาวฝรั่งเศสยังไม่พร้อมสำหรับเกมเจอแอสตันวิลล่าวันบ็อกซิ่งเดย์ อดีตดาวเตะ RS โมนาโกไม่ได้เล่นให้กับยูไนเต็ดอีกเลยนับตั้งแต่ถูกเปลี่ยนตัวระหว่างเกมที่พ่ายคาบ้านต่อบอร์นมัธ 3-0 เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม แน่นอนว่าเมื่อเรามีข่าวผมจะแจ้งให้พวกคุณทราบเองแต่นั่นไม่ใช่เป้าหมายของเราเทนฮากกล่าว กองหน้าวัย 28 ปีจะหมดสัญญาในทีมโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อสิ้นฤดูกาลนี้เชื่อว่าปีศาจแดงไม่น่าใช้ออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มออกไปอีก1ปี มาร์คยาวลงสนามให้ยูไนเต็ดไปแล้ว 19 เกมรวมทุกรายการในซีซั่นนี้ทำไปเพียง 2 ประตูและอีก 2 แอสซิสต์ สิ้นมนต์ขลังดไวยอร์กรับทุกวันนี้ไม่อยากดูเกมของแมนยูดไวยอร์กตำนานกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับว่าทุกวันนี้ตนแทบไม่มีความรู้สึกอยากจะดูเกมของปีศาจแดงเลย ฤดูกาลนี้ทีมของกุนซือเอริค เทนฮากทำผลงานได้ย่ำแย่สุดๆทั้งที่ซีซั่นก่อนพวกเขามีฟอร์มโดยรวมที่น่าประทับใจจนได้แชมป์คาราบาวครับรวมถึงเป็นอันดับที่ 3 ของลีกซึ่งมันก็ทำให้กุนซือชาวดัตช์ตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการโดนไล่ออกตามไปด้วย ยอร์กเผยว่าทุกวันนี้การดูเกมของยูไนเต็ดมันเป็นสิ่งที่ยากลำบากสำหรับผม มันไม่มีทางพูดเฉยๆเป็นแบบอื่นได้ผมจะไม่โกหกหรอกนะผมเคยเลือกที่จะไม่ดูเกมของพวกเขาผมพยายามดูไฮไลท์ของพวกเขามากกว่าจะนั่งดูเกมตลอดทั้ง 90 นาที ผมยังไม่ลืมความจริงที่ว่าเราคือทีมที่ปล่อยให้ซิตี้ทำทริปเปิลแชมป์ได้เหมือนเราเพราะเรามีโอกาสที่จะหยุดพวกเขาได้กับการเล่นที่เวมบลีย์ FA คัพนัดชิงชนะเลิศฤดูกาลก่อนแต่เรากลับทำแบบนั้นไม่สำเร็จบรรดานักเตะไม่ได้ทำในสิ่งที่พวกเขาควรจะทำเพื่อที่ปกป้องมรดกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสโมสร ผมโกรธกับเรื่องนั้นนิดๆและทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกแบบนั้นอยู่ เชียเรอร์ชี้ชัด2แข้งแมนยูที่ต้องปรับปรุงฟอร์มการเล่นโดยด่วนอาลันเชียเรอร์ตำนานหัวหอกนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสโมสรแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาแสดงความคิดเห็นว่าอันโตนี่และอเลฮานโดร การ์นาโช2ตัวริมเส้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำเป็นต้องปรับปรุงคุณภาพการผ่านบอลโดยเร็วที่สุด เชียเรอร์ซึ่งปัจจุบันรับบทกูรูให้กับ BBC สื่อชื่อดังกล่าวว่าอันโตนี่ผ่านบอลให้กับราสมุส ฮอยลุนเพียง 6 ครั้งจาก 5 เกมมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นและตั้งแต่เปิดฤดูกาลการ์นาโชผ่านบอลไปเพียง 5 ครั้งให้กับฮอยลุนมันควรเป็นจำนวนการผ่านบอลต่อเกมไม่ใช่ 5 หรือ 6 เกม มีบางอย่างผิดปกติอย่างมากและแมนยูไนเต็ดไม่มีทางทำประตูได้จนกว่าพวกเขาจะพัฒนาในเรื่องนั้นในฤดูกาลนี้สถิติระบุว่าอันโตนี่กับการ์นาโชลงเล่นร่วมกับฮอยลุนไปแล้ว 450 นาทีแต่ทั้งสองคนผ่านบอลให้ดาวยิงทีมชาติเดนมาร์กรวมกันเพียงแค่ 11 ครั้งเท่านั้นซึ่งเป็นสาเหตุให้ปีศาจแดงฟอร์มฝืดอย่างหนัก สำหรับแมนยูไนเต็ดมีคิวจะเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดรอรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าในเกมลีกวันที่ 27 ธันวาคมเวลา 3 นาฬิกา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมปล่อยอามาด เดียโลปีกไอวอรี่โคสต์ไปเรียกฟอร์มเก่งกับสโมสรอื่นในรูปแบบยืมตัวครึ่งหลังของซีซั่นนี้ ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาปล่อยตัวเดียโลด้วยสัญญายืมตัวในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล 2023-2024 เพื่อเป็นการเรียกความเชื่อมั่นและเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมา ก่อนหน้านี้มีแนวโน้มว่าเอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมอบโอกาสให้เดียโลกลับคืนสนามหลังจากบาดเจ็บหัวเข่าอย่างรุนแรงในช่วงปรีซีซั่นต้องพักยาวและเพิ่งฟิตสมบูรณ์กลับมา อย่างไรก็ตามในสถานการณ์ที่ทีมกำลังกดดันมากเป็นเรื่องยากที่ปีกทีมชาติไอวอรี่โคสต์จะสอดแทรกเข้าสู่ทีมของโค้ชชาวดัตช์ดังนั้นการปล่อยยืมจึงน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด รายงานข่าวระบุว่าเซาท์แฮมป์ตันเป็นหนึ่งในสโมสรที่ให้ความสนใจเดียโลโดยสโมสรดังแห่งแชมเปี้ยนชิพหวังว่าจะคว้าตัวเพื่อเพิ่มโอกาสการเลื่อนชั้นกลับสู่พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้า ทั้งนี้ปีกวัย 21 ปีมีผลงานที่ดีกับซันเดอร์แลนด์ในแชมเปี้ยนชิพซีซั่นที่แล้วยิงไป 14 ประตูกับ 4 แอสซิสต์จาก 43 เกมรวมทุกรายการเกือบพาทีมเลื่อนชั้นแต่แพ้ในรอบรองชนะเลิศเพลย์ออฟ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ